เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมผมถึงได้รับ channel อยู่รายการ เอ เอ็น Channel ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เฮ้ยจีแล้ว ผมจะมารีวิวนะครับ รีวิวอะไรก็ถามได้นะครับ นั่นก็คือ เออเออเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ตัวเต็มนะครับ แต่ผมไม่ได้จะแจกนะครับ จะมารีวิวนะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ ก็สามารถเปิดกล่องได้นะครับ แล้วนี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาทำก่อน โอ้ยหาความรักนี่ครับอันนี้ครับ เจ้าเอาเชี่ย What the fuck ดีแล้วหลุดเลยเหรอ What the fuck นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ดีแล้ว <laughs> ดี ดีนางฟ้าซาตานทีเดียว เฮ้ยดีนางฟ้าซาตานทีเดียวนะครับ แล้วอันเนี้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นโอ้ามันต่อไปนี้เหรอ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย ตัวนี้มันต่อไปนี้ นี่นะครับ ก็จะสามารถใส่นี้ได้นะครับ หรือว่าเรียบง่ายเลยอะ อยู่ใน skin สตีฟนะ ผมขี้เกียจไปเปลี่ยน skin หลุดอีกไหมโอเคไม่หลุดแล้วครับ เมื่อกี้ดีทีเดียวหลุดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงอันนี้นะ meeting meeting อ่ะ ไม่ใช่ meeting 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 นี่ไง meeting meeting คืออะไรครับ meeting ถ้าใครรู้ก็บอกมานะครับ แต่ถ้า อันเนี้ย ไอเจ้า first first อืม water เนี่ย ผมรู้นะครับ ว่าอะไร Let it go, let it go, what's love, what a day to die โอเคครับ โอ้โห ผมขอ enchant กับแบบ Let it go เลยนะครับเผื่ออาจจะได้นะครับ เอาเชี่ย ลืมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย รองเท้ามีแล้วเพียงนั้น มันจะอยู่อันสุดท้าย ไม่ใช่ มันจะอยู่กันตรงนี้นะครับ แบบสองนะครับ ถ้าแบบหนึ่งมันจะนิดเดียวนะครับ แบบสองมันจะเยอะกว่านะครับ โอ้ยฮะความรักเอ้ย ไม่ได้ด้วยครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรใส่ใส่เหี้ยไปก่อน โอเค มาเร็วมา Let it go, let it go, what love when I will die เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงน้ำได้ไหม เฮ้ย ผมลงน้ำไม่ เดี๋ยวแต่ว่า อู้ผมลงน้ำได้แล้ว โอ้ fuck you ไม่หานความรักความเมตตา มาผมจะกระโดดลงน้ำพุทโธ I believe I can fly โอ้เยี่ยมไปแล้ว โอเคนะครับ ยีที่มันเหล็กนะผมนึกว่ามันจะหลุดจะแล้วนะครับนี่ครับนี่นี่ เดี๋ยวผมจะลองเป็น ทับ G A M E M O D E C ดูนะครับปึ๊บ โอ้ลืมผิด G A M E M O D E S นะครับ เฮ้ยแต่ว่า command block มันมีอยู่ไหมทับ S P เออ command block เดียวมีนะ ลองเสกมาดิ P L O โอเค นี่มันช่วยชีวิตยังไงวะ ช่วยชีวิตได้ยังไงวะ command block มันช่วยชีวิตได้ยังไงวะไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมจะให้ดู นะครับว่ามันช่วยชีวิตได้ยังไงนะ เดี๋ยวผมเอา โอ้ยโอ้ย นิดนึง อุ้ยมันเด็กตัวนี้ออกมาเหรอ โอ้ไม่นะ ไปฆ่ามันซะเลย เจอสวัสดีไวกิ้ง สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเด็กจระเข้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามากวนเตียนพุทธ อุ้ย ช่วยกูได้ไงวะ โอ้ย คนนี้กันแอบ ใช้มันได้ยังไงอะ ท่านผู้ชมครับ ใช้มันได้ยังไง โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเสกอันนั้นมันดีกว่า ไอ้ pineapple pen แอปเปิลทอง pineapple ทองอ่า pen pineapple แอปเปิลทองเอ้ยเฮีย ไม่ยอม ดูมันนะโอ้ยใช่โอเคเรียบร้อยแล้ว นั่นนี่ครับทับ G A M E M O D E ไม่ครับอีกทีนึงครับ เด็กไอ้ทองแม่งเนี่ยโดบไอ้ทองครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน เออจริงด้วยผมไม่ได้เดินทีนะครับ วิ่งไปฆ่ามันเลย มันจะช่วยได้ยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย ค้างค้าง โอ้ไม่เลยนึกว่าจะหลุดอีกแล้วนะครับ เฮ้ยข่วยอย่าไอพ่อมดบ้าเออออกไป ใครจะมาฆ่ากูได้เอาเชี่ยเฮ้ยมัน drop ไอ้มันทำ drop emerald ด้วย มรกตนะครับอุ้ยเชี่ยออกไปไอสัตว์ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจะช่วยได้ยังไงเนี่ย มันช่วยอะไรได้ ใครรู้ก็ช่วยมาบอกกันด้วยนะครับมันบล็อกก็ยังมีอยู่นะครับแต่ เหมือนเดิมนะครับตัวบุ้มหมดไม่สามารถทำอะไรครับมันบล็อกได้นะครับ โอ้เชี่ยโอ้เชี่ยตัวนางฟ้าบ้าโอเคเรียบร้อยเฮ้ยตัวนางฟ้าอย่ากดเดียน เออดื้อดื้อดื้อ ไหนใช่ยังไงดิดื้อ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 ไม่ใช่ เกลียดมึงอ๋อไอ้ mending ผมรู้แล้วครับ นี่นะครับ สมมุติ มันจะแบบว่า ซ่อมแซมตัวเองนะ mending นี่จุด อุ้ยเชี่ยมันจะซ่อมแซมตัวเองอุ้ย ได้ไม่ดีก็ได้จุดเดี๋ยวนี้หรือยังครับนี่ อันนี้ดาบมันในนั้นใช่ไหมมันเกือบจะพังแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ นี่ดูนะครับ ดูให้ดีนะครับดูที่ดาบให้ดีนะครับมันจะซ่อมแซมตัวเองครับ โอ้ยเจ็บนะเว้ย ข่อย โอ้ยเออผมรักความมีแต่ เมื่อกี้ผมยังเมื่อกี้ผมตายยังวะไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนเช้ามันจะเจ็บตัวเนี่ย ช่วยหน่อยดี อันนี้มันใช้ยังไงวะ นี่มันใช้ยังไงอะครับท่านผู้ชม มันใช้ยังไง มันใช้ยังไง มันใช้ยังไงมันจะผมเคยเห็นพี่แชมป์ใช้นะมันจะมาโผล่เต็มหน้าจอเลยใช่ไหมแล้วก็ โอ้ยอ๋อไอ้น้องฟ้าพวกนี้มันเกลียดกัน พอดี มันใช้ได้ไงวะฮึจืดสองทีก็ตายแล้วมั้งกระโดดฟัน สามทีก็ตายแล้วกระโดดฟันฮึจืดเรียบร้อยมัน drop อันนี้ทุกครั้งเลยครับนี่นี่นี่แต่มันไม่รู้ทำอะไรได้ครับ เฮ้ย มันทำอะไรได้เนี่ย ฟักชอน โอ้ยปวดเดียนมันทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับ ออกไป พวกนางฟ้ากดเดียน ทั้งหลาย เว้ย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  เว้ยเป็นฟอง ทับ Q S E ไม่มี ใช่ ปิดตายด้วยทับ T A M E ครับ โอเคครับ ถ้างั้นโอเคครับสำหรับการรีวิว ขอจบเพียงเท่านี้ บายบาย เย้
เอาเงินไปซื้อน้ำอะไรของ
อุ๊ยออกไป